ออกว่า
อาทีที่ว่าบริสีนี่วัดโพธิ์สว่าง
นี่นี่นี่มันสิเป็นจังซี่ตอนนี้
นี่ ไม่ขา
เออบัดนี้เขาก็พ่นสีขาวจากเป็นวัดโพธิ์สว่างจากบ่มีอีหยังเลยมันก็เป็นห้อยอยู่ได้ล่ะนี่
ตัวนี้มันมันมันเก็บมา
คือการเอาไป
อันนี้ไปขนมาจากไหนนี่
คนมาจัดร้านอาหารที่ที่เพิ่นไปเฮ็ดกับเมียเพิ่นนี่แหละค่ะ ตอนดำรง
คือเป็นเป็นที่เวทีคาราโอเกะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นอะไรเนี่ย
เป็น
เป็นโต๊ะที่วางแท่นพระพุทธรูปอยู่ในศาลาวัด
แม่ค่ะ เพิ่มจะได้กระบอก ละล้างค่ะอันนี้ปีปีหกสาม อันนี้บุญกฐิน
อันนี้คือเจ้าอาวาส
ค่ะ เห็นไหมคะตัวอยู่ในเฟซเขาเองค่ะ
อยู่ในเฟซบุ๊กของพระเจ้าพงษ์
ใช่ใช่ค่ะ
เลยเป็นหลักฐานชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ค่ะมีกี่กองกี่กองมีมีหมดค่ะ อันนี้แต่แต่ไม่แน่ว่าเขาอาจจะลบไปแล้วด้วย
อะไรเนี่ย
อันนี้สามพัน
เอาเป็นบัญชีส่วนตัว
ใช่ พระจักรพงศ์อันนี้ก็พระจักรพงศ์ เนี่ยค่ะหลักฐานทนโทษ เบิกเงินมาห้าหมื่นเนี่ย
ห้าหมื่น
ยี่สิบเก้าเดือนแปด
ครับ
แล้วก็อันนี้วันที่สามพฤศจิกา ก็หกสองเหมือนกัน มันก็มันก็ไม่นานนะคะ
มียอดหกแสนนี่ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย แล้วอยู่แปดพันนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเราไม่ได้แบบว่าที่จะมาใส่ ไอตัวบัญชีเนี้ย
เอาไปเปิดธนาคาร
มัน มันเบิกออกวันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปด หกสอง แต่นี่คือวันที่สาม สามพฤศจิกา หกสองเหมือนกัน ยอดเงินหกแสนมันไม่มี หกแสนไม่นิ่งนี่ไม่มี ไม่มีเลยค่ะนี่คือ
ครับ
ครับผมก็อยากฝากถึงนายจักรพงศ์ให้มาเคลียร์ ในเรื่องนี้
ค่ะมีอะไรก็เข้าเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์
เข้ามาคุยมาเคลียร์ด้วยกัน
ค่ะ หาทางออกด้วยกันนะคะ ค่ะ แล้วก็มันจะได้รู้ว่ามันคือบริสุทธิ์ใจแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ออกมาเถอะค่ะ
ครับ ชาวบ้านถ้าเกิดว่าออกมาแล้วถ้ามาเคลียร์แล้วจะเป็นยังไงครับพร้อมที่จะ
ค่ะ
ยอมความ
เพราะยอมความพร้อมที่จะให้อภัย เพราะถือว่าก็เป็นลูกเป็นหลาน บ้านบ้านนี้เหมือนกันนะคะ
อืมครับ ถ้าเกิดว่าเขาจะติดต่อเนี่ยแจ้งติดต่อผ่านใครมาได้ครับ ติดต่อกับใครมาได้ครับ
ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งอันนี้เอ่อก็มีศักดิ์เป็นเป็นเป็นอาเขานะคะ มีศักดิ์เป็นอาค่ะก็ทั้งผู้ใหญ่บ้านก็คือเอ่อพร้อมค่ะ
อ๋อ
ทุกคนพร้อมค่ะ
พร้อมให้อภัยครับ
พร้อมให้อภัย
แต่ว่าขอให้มา
ให้มาชี้แจง
ชี้แจง ค่ะ เพราะว่าเราก็เตรียมเตรียมเอกสารทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีหลักฐานทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับว่า เงินไปเท่าไหร่อะไรยังไง
ค่ะพร้อมค่ะมีมีพร้อมหมดหมดเลยค่ะ
ครับ พร้อมครับมีหลักฐาน ครับ
ค่ะ รายรับรายจ่ายทุกอย่างค่ะ
ครับ